สบายดีพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้องลุงป้านาอาผู้เข้ามาเบิ่งสาวนัดบานาเนาะมื้อนี้สาวนัดบานาก็ได้พาพี่น้องมาหล่อธงคือเก่าเนาะ มาหล่อธง หากเห็นแสงแดดออกมาพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ฝนยังตกอยู่พี่น้องทั้งฮื้อข่าวทั้งฝนตกเนาะผู้มัดก็มัดผู้ คนกับคนเนาะ สาวบ้านเออสาวสนีป่า คนเข่ากับสาวนัดบานาแล้วก็น้องสาวหลาเนาะ คนข่าวสามคนพี่น้อง สนีป่าเป็นคนขับรถพี่น้องเอ้ย อยู่ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง มีต้นตาลอีกพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าต้นตาลเนาะ อันนั้นอัน พ่อน้องอันเนยกับอัน น้องอันตาลเนาะเพิ่นผู้มาอยู่นำอะไรพี่น้องพ่อแม่เพิ่นก็ บ่มีปากันเลิกกันเนาะแม่เพิ่นก็อยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย กำพร้ากำพร้อยก็เลยมาอยู่น้ำป้าพี่น้องแม่สนัดมานาแหละ เออเป็นป้าของเพิ่นมาอยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง อยู่กินนำกันครอบครัวใหญ่หลายคนเนาะ ทั้งหลานทั้งอันลูกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สนีป่า
เมื่อนี้อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไส มาค้นข่าวน้ำกันพี่น้องสาวสนิทป่าเป็นคนขับรถเอง
คนเขา
สบายดีพี่น้อง
อันนี้น้องสาวหลาเนาะ
คนข่าวน้ำกันเด้อ
สนีป่าเอาดีๆเด้อแควเฮียได้ ขับรถอีแตกอยู่ทางหน้าพี่น้องเอ้ย ซอยกันพี่น้องคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยผู้ชายกับมัดเนาะเฮาก็เปลี่ยนกันมัดเมื่อกี้นี่สนับหน้ากับมัดเลยพี่น้องแล้วมาคนบัดนี้เขามัดเขาเจ้ามัดไว้เขาเจ้าว่าก็เลยเขาเจ้ามัดเนาะ เฮากับคน สามคนพี่น้อง คนเขาใส่รถอีแตก บรรยากาศพี่น้องพ้น พ้นกะตกเนาะเขาเจ้าว่าพายุเข้าก็พ้นกะห้ำแน่เนาะเฮาก็ จักเศษจังใดทั้งคนทั้งหยังเข้าก็บ่ได้ค่อยเปียกปานใดอันบ่ได้ค่อยแห้งปานใดดอกพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกกันก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย สังเกตมัดเข่าพี่น้อง มาค้นข่าวซอยสาวนัดบ้านนาหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจกันเข้ามาหลายๆหน่อยเด้อ ค้นข่าวอยู่ให้หน้าคือเก่า
กับเร่งมันครับจะเร่ง
<laughs>
เอาเร่งใส่ก่อนก็เอาเอา พี่น้อง พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องสาวสนีป่าครับโหลดสวรรค์จะเป็นอะไรพี่น้อง มาชมดูน้ำกันเด้อ ไปรุ่นคุณครับโหลดเนาะ สาวสนีครับโหลด จะไปทางนี้กับว่าไปทางไหน
ให้มันตรง
ตายที่ต้องเทสป่านนี้นะ เอาไปทางไหนนะไปนั่น
ไปไหนไปให้นั่นบ่
ไป เออเดี๋ยวไปดำเด้อ ไปเลยเช็ด เอาลงก่อนหยุด หยุด เอาเลขใส่ก่อนมันเลขต้นมันดีหัวมันได้
เออ ตามเรื่องทางนี้แล้วเนาะ
ตาเอ้ย เห็ดมันก็ที่ยังโอ๊ย ดำมาได้
ค้นข่าวก่อนพี่น้อง ค้นข่าวพี่น้องเอ้ยขับรถเองพี่น้อง เกี่ยวกับพักเนาะซาชะนี่พี่น้องเอ้ย ร้อนมันเป็นความ
เอา
ข่าวพี่น้อง พี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยขับรถพี่น้อง
ยับขึ้นเทิง <laughs> ขึ้นนั่งบนเทิง
จึงประจำเลยหมด แก้ข่าวต่อ นี่ครับต่อพี่น้อง ผู้มัดก็มัดพี่น้องเอ้ย
นี่ผมบ้ามัดข่าวท่านผู้ชมมาบ้าง มัดข่าวกันชัด ให้เป็นคนคนเตี้ย ตัดกระยุกอยู่ จะแพงนี่ท่านผู้ชม
อืม ทั้งฟ้าน่ะครึมๆเนาะฝนก็สิมาอีกเลยท่านผู้ชมเอ้ย
อย่าลืมเขากดติดตามช่องวัดต้นกล้าเด้อเดี๋ยวมาท่านตั้ง ตั้งช่องอยู่
เกี่ยวข้าวก็ยังบ่แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ข้าวก็ยังบ่ได้เกี่ยวแล้ว สุกเต็มทุ่ง สิฮอดเดือนหนึ่งแล้วหน้าสนัดบ่นายังบ่แล้วอยู่เนาะเกี่ยวข้าว ต่อไปน่ะก็เป็นหน้าบ่าวกัปตันพี่น้อง หน้าบ่าวกัปตันต่อกับ ติดกับสาวหน้าสนัดปนาเนาะ ติดกันเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหน้าญาติญาติเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง อังอีกพี่น้อง สิไปขึ้นให้ได้ก่อนนี่นะ
เอากระตานะออก
ไปขึ้นให้นั่นวะติ หน้าแคมทางพี่น้องอันนี้อีกหน้าอีกทงหนึ่งเนาะ ซอยกันหมัดเข่าคนละไม้ละมือพี่น้องพายุมาเลยพี่น้องเอ้ย
ยัง หัวยังอ่อน มึงจะเอาไปให้นี่
เอาไปให้นี่ต่อนี่
ไปให้
พาพี่น้องเลาะทงก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งข้าวสุกก่อนพี่น้อง แม่นลงบ่ละบ่จัก ผู้ใดเนาะบ่เกี่ยวข้าวทั้งลุ่มพุ่นเนาะ อืม คันหน้าก็สิหกๆในจักหน่อยพี่น้อง อัน ตอนที่เฮาดำน่ะบ่ได้หกดอกพี่น้องหาก็หกวางอันนี้แหละ เขา หญ้างัวบ่ได้กินหญ้าพี่น้องมันก็เลยแบบ หญ้าขึ้นก็เลยหกพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็คือสิแป้นแล้วแหละ เพราะว่าปล่อยงัวเนาะบ้านเฮาบัด เกี่ยวข้าวแล้วยามหน้าแล้งเขาเจ้าสิปล่อยงัวปล่อยควายพี่น้องเอ้ย ปล่อยอยู่แถวไร่นา ก็สิบ่ได้เลี้ยง อืมคือบ่เห็นมีหมากตาลเนาะบัดนี้ โอ้นี่ก็ยังบ่ได้คน เอาพี่น้อง ลงมาทางนี้บัดมาพ่อเบากับตันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข่ากับหลานสาวสองคนพี่น้อง
สบายดี บ่สิเอาให้แล้วเมื่อวานนี่บ่แล้วพี่น้องหน้าซิบให้
สะโพกเมื่อวานเนี่ยบ่เห็นไปเฮ็ดโฮงทานนำกันเลย
บ่บ่
ยังยากเวียกเนาะ
ยังบ่ว่า เมื่อวานนี่ว่าสิเอาให้แล้วซิบให้บ่แล้วแล้วแต่แปดให้พี่น้องมื้อนี้ก็เลยออกมาเกี่ยวอีก
ยังหน้าซองหายบ่
เหลือหน้าสองให้หน้าเที่ยงให้หนึ่งมื้อนี้คือสิแล้วเกี่ยวเนาะ
สบายเลยแหละวันนี้ยังแต่มัด
แล้วเกี่ยวก็สิเป็นวันวันจันทร์แล้วก็วันอังคารสิเป็นวันอังคารพุ่นแหละมัด
อืม
นี่มื้ออื่นวันจันทร์บ่เออมื้ออื่นคือสิเป็นมื้ออื่นมัด
นี่ยังลาย มื่นวันอาทิตย์ แม่นบ่มื้อนี้วันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์ เออ คันบอกวันจันทร์กับวันอังคารพุ่นแหละฝนมันตกพี่น้อง
แม่นพายุเข้าพี่น้องเอ้ยพายุเข้าอีกแล้ว
พายุเข้าอีกแล้ว เขามันบ่ยังบ่แห้งอยู่
อันนี้เขายังคืองามเลยป้าเขาบ่าวกัปตันพี่น้อง
บ่บ่บ่
เขาขาวบ่
บ่งามปานใด
หน้าเต็ง
ส่องเห็นดินนี่นี่ เขาอีเตี้ยดำเลยนี่
เออนี่ใครแน่
เขาอีเตี้ยดำนี่โพดอีหลี
ดำมันกลายดำเลย
โอ้โห
อยู่หน้าทงนั่นน่ะลุบมีแต่เขาอันอมห่วง
เออเอ้าก็
ได้ได้นี่แหละ
มันได้แต่ว่าเขาอมห่วงอะ
ได้ยังคงห่วงก็ดุดก็ดิดอยู่
อืมมันติดพยาธิแน่เลยนะ
อืมดีแต่ว่าหน้าลายมันก็เลยได้ลายสอบ
อืม
ปั่นในจักสอบยังไม่ได้ปั่นบ่
ปั่นแล้วเท่านึงก็เจ็ดเจ็ดสิบสามสอบ
ป้าโทพี่น้อง
ไออันนี้ซองก็บ่เห็นดินเนาะงามอีหลีเขาหน้าทุ่งที่แท้ดำมาอีกบ่อยากไหม
ดำเป็นตาสิบ่ได้เกี่ยวเนาะแต่พ้นแบบมาดีซ้ำท้าย
อืม
บ่าวกัปตันก็สิได้เกี่ยวเขาต่อพี่น้องเอ้ย
เดือนหน้าซองไห้มื้อนี้ เกี่ยวเขาพี่น้อง
อืมเฮาก็จะไปเกี่ยวเขาคือกันแหละ
มาเด้อมาเด้อเกี่ยวเขาซอยกันพี่น้องเอ้ย
สาวจ่อยบ่ได้ออกมาหา
สาวจอยพูน ขึ้นไปนำเฒ่าบอยมื้อนี้ก็ไปเฮ็ดอิหยัง
ไป
หมูหมูจิ้มอยู่วัดบ้านเฮาล่ะวัดบ้านนาโมง
อืม
ไปกับทีมงานเฒ่าบอยสาวจอยบ่ได้บ่ได้จ้างเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยบ่ออกมา ต้องจ้างเพิ่นพี่น้องฮะ
สองมื้ออันเด้ สองมื้ออันเด้
จ้าง
เออ
บ่มีซอยฟรีได้ซุมื้อ
<laughs>
<laughs> มีแต่ว่าเฮาอยากไปซอยเขาฟรีนะซอยได้
สาวจ่อย <laughs> อืม
ไปซอยบ่เอาเงินอันนี้หาต่างหาแล้วก็ ขนาดจ้างยังบ่มีคนอยากมา
แม่นกูมื้อนี่ยากเนาะ
อืม หาคนก็ยาก อยากรวยอยู่พี่น้องซื้อรถไอ้ ปั่นเอาโลดซื้อรถเกี่ยวโลดจังบ่ได้ไปหาไผ
เนาะแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ย่านคนลาวตกงานเป็นแถบอยู่ก็ได้รถเกี่ยวมา <laughs> อันนี้ไปไหว้วอนไปขอร้องให้เขามา
ยังบ่มีผู้อยากมาบ่
<laughs> ขนาดจ้างอะเออ
อืม
ขนาดจ้างก็จนได้ไปไหว้ไปขอ
<laughs>
<laughs> โอ้ยว่ะงานนะว่ะคือบ่เฮ็ดคือบ่อยากมาเฮ็ดงานเอาเงินนี่ว่ะยังให้ไปหาไปขอร้อง
อืมโอ้เฮ็ดหยังก่อนพ่อเฒ่าบอยน่ะ
ไอ้หมูจุ่มอยู่วัดบ้านเฮากินแล้วแล้วแหละตอนเช้า
อืม
แล้วก็บ่ฮู้นำลาวจักสิไปไสต่อบ่จัก
เสียงรถแห่อยู่ไสเมื่อเช้านี่บ่
บ่แท้ไส
ต่อยพินต่อยหยังนะ
บ่มีติเขาเขาเปิดไอ้โทรโข่ง
โอ้
เปิดปากเลอ
อืมอืมเบากับตันก็ได้เกี่ยวข้าวต่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เกี่ยวข้าวเพราะว่าหน้าติดกันพี่น้องหน้าใกล้กันกับเบากับตันเนาะอืมติดกันเลยพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวเขาต่อพี่น้อง หน้าติดกัน
ก็เลยเห็นเพิ่นเกี่ยวข้าวกับหลานสาวสองคนก็เลยย่างลงมาหา
หน้าทุ่งนี่นะรับประกันเลย หญ้าพี่หมอบพี่น้อง บ่มีคำว่าดับหน้าทุ่ง
<laughs> อย่าพี่บอก เต็มคันเลย
<laughs>
หน้าเขาคือการเลยย่างจนบ่ได้คันหน้านะ
อืม
โพดโพ
โพด เสียออกกับบ่ดับเด้อพี่น้องบ่ <laughs> หน้าทุ่งนี่นะ
เบิดทงนี่ได้จักสอปกติ
ประมาณร้อยปลาย
อืม
ร้อยห้าหกเจ็ดสิบพู้นละ
อืม
รอบนี้ก็ลุ้นๆนำกันพี่น้องว่าสิได้จักสอบฝากไปติดตามส่องบ่าวกัปตันนำในเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ขอบพระคุณหลายๆ ปั่นรอบสองสิได้จักสอบ ม่วน
ม่วนนั่นแหละ
ม่วนเนาะเป็นตาม่วนเนาะ
แม่นคนหลายหลายเขาเจ้าก็ต้อนรับอย่างดีได้
หืม
อันย่อข้าวย่อน้ำให้กินอย่างดีอืมไปนะ
ต้อนหับเลยเนาะ
วันนาหักทั้งอัน ผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อย
อืม
บ้านเขาเจ้าน่ะใครก็ไป
ก็ม่วนแล้วไปเฮ็ดบุญเนาะ
แม่น อิ่มบุญ
เหนื่อยกับม่วนเด้
แต่บ่เห็นไปสองรอบเลยว่าคือบ่เห็น
บ่ได้ไป
เห็นแต่เบาไก่ไปคู่รอบเด้อเพิ่นน่ะ
ติดติดติดเกี่ยวข้าวบ่มี
อืม
บ่ได้เปลี่ยนไผจักมื้อเลยมีแต่เกี่ยวคู่มื้อเฮ็ดคู่มื้อ บ่มีคน คนสองคนสามคน
บัดนี้เราก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้องเอ้ย หน้าติดกันกับเบากัปตันย่างลงมาแบบว่า มาเพาะเพิ่นเกี่ยวข้าวกับหลานสาวสองคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนัดบรรณาเด้อพี่น้องส่งแรงใจมาให้สาวนัดบรรณาหลายๆในเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวนัดบรรณาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามสาวนัดบรรณา มาเบิ่งซ่องสาวนัดบรรณาขอให้ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็ง เฮ็ดหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยให้ได้ เนาะพี่น้องให้เฮงให้รวยให้ปังขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ